พามาดูรถดั้มครับผม ช็อตเด็ดหกล้อดั้มดิน นี่ครับ คันนี้คลาสสิกครับ โอ้เสียงไหม โอ้เมื่อกี้ครับถอยไม่ได้ดำเลย นี่ครับ โอ้สีนี้สีสวยครับสีออกแบบ สีเขียว ล้อหมุนติ้ว นะ มาดูช็อตแบบรถดำ โอ้เสียงโบครับเทอร์โบไหม ผู้หรืออัดมาแบบเต็มๆนะครับเนี่ย ฝั่งนู้นก็มีครับฝั่งนู้นเป็นแบบคอเกษตร คันนี้บังครับเนี่ยดูคันนี้ก่อนครับหกล้อครับ โหดๆเลย เอามาดูคันนี้อีกครับนี่ สีออกเทาๆครับผมบรอนเทา สวยครับแต่ละคันนี้อัดแบบเต็มๆเลยครับ พามาดูแบบช็อต รถดำครับ ก็มีช็อตดันดินแล้วก็ช็อตดั้ม จัดไปครับผมนี่ช็อตดั้มโดยเฉพาะครับโอ้อัดให้ครับดูแบบเต็มๆเลย นี่ครับนำมาฝากเนาะ เอาใจสายหกล้อดั้มครับเนี่ย ดูครับแต่ละคันนี่สวยครับผม ดูแนวทางใครที่ชอบแต่งรถดั้มก็ มีหลายคันครับสวยๆเลยครับ นี่หน้าตาเหมือนซูโม่เลย คลาสสิกครับสวยครับคันนี้ อย่างชอบเลยเดี๋ยวเรามาดูตอนเขาดั้มครับผม เดี๋ยวรอจังหวะ อันนี้ก็หลบกันอยู่ครับผม นี่ ต้องถอยเข้าครับ นี่ครับสวยๆครับแนวทางใครที่ชอบรถแต่งเนี่ยครับ มีรถดั้ม วิ่งดินครับสวยๆด้วยนี่ก็คลาสสิก นะมาแล้ว โอ้เสียงไหม แฟดๆนะครับ ก็ตอนนี้หลบให้แท็กเตอร์ก่อน MU55 ครับ 550 รถดำครับ มาแล้ว ไหวไม่ไหวครับดู เสียงแบบแสบซวงครับ <laughs> ดูครับ